มัวนึงยังน้อยเลยอยู่ไกลเห็นบ่อืมปาพ่นตกพี่น้องเอานี้พ่นตกมาเนาะแต่คุณนะนะ เจอพวงมูปลาลายประมาณสิบปลายกว่าตวัวเนาะพวกน้องทรายมาเห็นนลนะคอยมันอยู่ต้นไม้นั่นแต่ว่าพว้องทรายนี่มาเห็นโอ้ลายเลยสไดายเลยประมาณสิบตัวนี่แหละแต่ว่าบ่ได้ตอนนี้กระํำแล้วเนาะมืดแลยยังบ่ได้ฮหอดพอโตพีเนาะมูปลากับบได้ นั่นฮนาหน,าก,หหนากำลังเมื่อเลยนายพานเนาะกำลังกลับมาแต่พุ่นเนี่ยพอพ่นตกแห้งเมื่อกี้นี่ก็เลยประทันในทายคลิปผมเมื่อเลยนาวิลี เชื่อได้มูปลายลีพี่น้องนี่พี่น้นนองบพวกในฟานนี่มีตนนนตแต่นอนเขาเลืองเลยพวกในฟานนี่อ <c oughs> เอากำลังนอนพักผ่อนกันนะรุนมือแงมูได้ฮอทพอตโต้เลยพี่น้อง คนตกมือกีนี้เนาะก็เลยเอามาเมือ่อนอนอยู่ทั้งมือจะรุนกันมือมือแรกนี่เนาะรุนกันตอนกลางคืนเอาหาไปการตอนกลางคืนนี่างว่าเงินบระไรเอาโตโตเลยพวกในพานเนี่ยพรก่อน <laughs> เจอพึ่งม,มูปลาเมื่อกี้เนี่ยลายรีมูปลาแต่ว่าบร่ได้ออกไปหากการมน้ะพี่น้องเนาะโอ้ยมือนี้เขียดออกลายพี่น้องเอาไปหากการเนาะการเขียด ี่อ้นวาตอนนี้ก็เทมงานเฮาวกำลังจะไปแล้วเนาะจะไปเนื้องเขียดหรือว่าไปการเนาะไปการเขียดกำลังไปเลยพีน่น้องโอ้โหสิมันหรืวอว่ามานเนาะตอนกลางคืนนี่ไปกันเลยดองหรือรอดองหรือยู่ยไป เี่ยแหละเขากระกมจะตัดตะกรัคุไยแล้วมั่งเขากระียมกำลังจะไปแล้เนี่ ราล่ะอยู manual. ่บ่ตายแล้วนี่ได้มื้อนี้พี่น้องพวกในพานนี่ได้เนาะเออในพานเฮานี่ได้นี่กนมุ่นเลยจ้าจ้าต่อนี่ตัวนึงนงลมนงลมอ nghe đơn chúc lễ mừng bửa nha tôi đang tồn ở hà nội nó cười ra hầm cock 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 ตามโตอะไรหมืนนี่นะชีโตเลยโอ้ชีตโตโชีตโชตโกับเอลือเขี่ยนใจเออเก็บแต้มมือนี่ชีตโตไดโนกนันตัวหนึง่งกออันเป็เชือตโลโแแรงเลื่อนต่อ ลิงลมตัวนึงหอยหอยได้หอยได้หอยแล้ว่าจับมันไปดูจับไปดูไปเที่ยวอะไน่าเร่นมากจับการเติร์ก <is> ทานมาเาอเลยบอลกินห <c oughs> มดนแล้วก่ายอึลอกกระนาไปกนกะมาการ,ราะตุกระดี่ได้ได้เลยตอนนี้กำลังเห็นอาหารการกินนะไปกินตอนกลางคืนงงกันไปกินตอนนี้กำลงัง เพิดอาหารน่ตอนค่ำเลยน้องพี่น้องให้พวกในทานเฮ็ดแบบแบบเราโอ้ยลูกมันลูกมันนี่พี่น้องลูกมันลูกมันยังน้อยนิดมีไก่เห็นบ่มีลูกมันเนาะ ุกแต่แเนี่ยเลยโอ้อเนี่ยใกละนั่นละเปงรอยเป็นลูกลูกนูนาะนูายนี่ฮกำลังจะลามนะนาเนี่ยเลยมากมอืม อนคำคำเนี่ยโอ้ยมือดอีกอนี่บุกไปอันนี้ก็ะิ้งมันเสียมีกระลมลมนูเนาะหิว <c oughs> เรากำลัง <c> ห <oughs> ิ่วก็ในไม่ f า r ันมเออเดินหนุนเลยละ

đấy nhỉ Nhanh để gì à. ừ, đây Nào Còn cái tạ này Nói tốt Cái này này Đó, đôi như nào là Thế đây ừ. này Nè

trả người làm mặt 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 này mặt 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 Thả mặt mặt bài này là mặt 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 Chè mặt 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 là mặt 带他们。嗯。 Ah. Uh -huh.

แกแ่ินเขาป่าเนูะพักเอน่อยเหือดบนนี้ได้ไหมเออทงลาเขาอืมื Conika Hawkin cầu siết lắm nóng, tin cầu màn đẹp loa la, tin cầu tông Cancun sip ek mong tông Cancun nóng hết binh lom màn đại binh lom mục này là đại binh lom mục kỳ này là đại binh lom mục này là đại binh lom mục này là đại binh lom mục kỳ này là ใบลิงลม้มน,น,นั่นชาตนั่นแหละใบลิงลม้มเออน้ำพันใหญ่น้ำพันใหญ่เนี่ยไปกินมื่อื่นนะอเอาเบิงึงมืออ่อื่นนะี่เนาะหาฮิตเมืออ่อื่นเมื่อนี้ยแต่ทำนี้ก่อนอไปเปบิึงกะผักกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องด้วย ใคห้กินได้้จัคือ้ก,กนะันีให้กินแล้วันทุกๆเือนาสักกะลยทีนึงนี่จะลามบางบางขาวลามบางข้าวลาม แต่มันสะอาดเห็ดสะอาดสะอาย